สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันอีกครั้งนะคะ วันนี้จันเอาคลิปวิดีโอของปีที่แล้วมาฝากค่ะ เพราะว่าหิมะปีนี้ยังตกไม่เยอะมีนิดหน่อยแต่ จันก็เลยเอาของปีที่แล้วมาให้ดูก่อนกันค่ะ ถ้าปีนี้หิมะตกเยอะเดี๋ยวจันจะพาทุกคนไปดูอีกครั้งนะคะ วันนี้จันก็เลยเอาคลิปสั้นๆมาให้ดูกันนะคะทุกคน รับรองว่า <laughs> สนุกค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงท้ายๆคือแบบว่าแบบสภาพ คือแบบต้องพูดว่าสภาพจริงๆค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนดูตอนช่วงท้ายๆนะคะ แล้วจะรู้ว่าที่คำที่จันบอกว่าสภาพนี่คือยังไง <laughs> ยังไงก็ลองรับชมดูนะคะทุกคน
Todesbahn die zweite. Jetzt mach den Schlitten gerade.
Das ist gefährlich.
Nein, Schlitten gerade machen. Und war schön?
Super, gute Idee. Nein, das ist nicht gut.
Muss ich ab, klopp den Schnee ab.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน จันก็หวังว่าทุกคนคงจะได้หัวเราะเล็กๆน้อยๆกับคลิปวิดีโอของจันนะคะทุกคน ยังไงจันก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จันด้วยนะคะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอหน้าถ้าเกิดหิมะตกเยอะๆ แล้วมันพอที่จะเล่นได้จันจะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้รับชมกันใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย